สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แอมเองเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็ วันนี้นะคะ ก็แอบมาดูหอมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้พบปะใครเลยนะ ต้องบอกก่อนนะคะ แล้วก็ใกล้หายแล้วเนาะ แอมจะมาบอกพี่ๆค่ะว่าเป็นคำถามที่ถามวนๆซ้ำๆรุนๆในช่วงนี้นะคะ ที่พี่ๆโทรมักจะถามมาว่าตอนนี้แอมจะสายพันธุ์ไหนให้ลูกค้านะคะ ก็โดยส่วนตัวเองอะพี่ขาถ้าพื้นที่แถวบ้านพี่เป็นพื้นที่ที่ฝนเยอะนะคะ โดยส่วนตัวเองก็จะแนะนำเป็นสายพันธุ์อาราดนะคะพี่ แต่ว่าถ้าไปเป็นพันธุ์อื่นของลับแลก็ใช้ได้นะพี่ขาถ้าพันธุ์ไหนสมบูรณ์ โดยที่หัวเขาไม่ได้แบบไงไม่ได้โดนหนอนเจาะเยอะแล้วหัวเล็กจนเกินไปอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้นะคะพี่ๆขาแต่ว่าโดยโดยส่วนตัวเองอะที่แอมจะเน้นพันธุ์อาราดช่วงนี้เพราะว่า ลูกค้าแอมอะส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่ฝนเยอะค่ะพี่โดยเฉพาะทางภาคใต้เนาะฉะนั้นก็จะเป็นพันธุ์อาราดซะส่วนใหญ่นะคะ แต่พันธุ์อื่นก็ใช้ได้นะคะพี่ๆขา แล้วก็ เมื่อวานพอดีอ่าแอมได้คุยกับพี่อ่าวีรวัฒน์นะคะ พี่เขาก็แนะนำมาดีมากๆค่ะ จะบอกว่าโดยช่วงเนี้ยพี่ขาหอมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะจะมีข้อหนึ่งที่คนมักจะลืมไปว่าฝนค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ อีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้ใบแข็งแรงทำให้ใบไม่ไม่หักค่ะพี่ขา ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะคะ แคลเซียมโบรอนหลายๆคนลืมไปหรือยังเอ่ยโพสต์นี้แอมเคยทำนะพี่ๆขาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอมจะไปรื้อโพสต์ที่เป็นรูปตัว ตัวตัวตัวกระป๋องตัวตัวขวดยาให้อีกทีนะคะ หรือว่าเป็นซองนี่แหละแอมขอดูอีกทีแอมไม่มั่นใจจำได้แอมเคยทำโพสต์ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริคที่ช่วยได้นะคะ แล้วก็มาตอบคำถามว่าตอนนี้ของแอมจะเป็นเน้นเป็นสายพันธุ์อาราดนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าแอมมันจะเป็นโซนที่ฝนเยอะค่ะ แล้วก็ หอมของแอมตอนนี้มีแต่หอมเป็นถุงกระดานนะคะ เพราะว่าหอมลับแลแท้ส่วนใหญ่จะแห้งได้สามเดือนเต็มแล้วก็จะเริ่มเป็นถุงกระดาษตอนซะส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าตัดช้าเนี่ยหนอนมันเจาะเข้าหัวค่ะ แล้วก็จะทำให้หอมเนี่ยมันแป๊บไปได้ง่ายนะคะ ฉะนั้นก็จะมาแจ้งก่อนนะ แล้วก็ถ้าใครต้องการใช้หอมนะคะศูนย์หกสี่สามสองสามห้าสามหกสามจ้า สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนนะครับ น้องแอบเองนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะ แอบเองนะคะ ก็ เนื่องจากดองออเดอร์ในในในออนไลน์ไว้ค่อนข้างค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอมกลัวแอมจะลืมมากๆนะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้หอมทักหาแอมทีนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มดีแล้วนะ แล้วก็ดูหอมในช่วงโควิดแล้วตัวเองก็ยัง ยังไม่ได้เหลือหนึ่งขีดดีนะคะ ฉะนั้นเวลามาดูหอมอ่ะก็จะมาดูในยามที่เขาไม่มีผู้คนอยู่นะคะ แล้วก็เวลาดูคนเดียวกระดังสูงนะคะ ดูนะคะ แวบอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นอุปกรณ์เสริมในการใช้ในการดูหอมนี่นะคะนี่ วิธีนะครับ อย่างนี้เลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นหอมที่สอยลงมาตะกี้นะคะ นี่นะ จะเป็นเบอร์ไม่ได้ใหญ่โบ้นะพี่ ตอนแรกมันมาก็ใหญ่กว่านี้ค่ะ แต่ว่าพอแห้งปุ๊บตัดปั๊บมันก็ หมดแตกอะพี่ค่ะ แต่หอมที่พร้อมปลูกนะพี่ดูใจหอมนะ เห็นไหมคะที่พี่มองออกเขียวๆนี่คือใจหอมนะคะ แล้วก็หนูขออนุญาตไม่ใช่ว่ามีใจเขียวแค่อันเดียวพี่มันมีใจเขียวทุกอันเลยพี่ขาแต่ดิ ให้ดู หนูแกะเข้าใจ <laughs> แกะหอมทิ้งไปหายหัวพี่หาเสียดายค่ะ อันนี้แกะได้เท่าที่ให้เห็นก่อนนะ เป็นนี้นะคะ เบอร์นี้นะ เอาหายไปไหนวะ เบอร์นี้นะคะพี่ อันนี้ให้ดูใจหอมก่อนนะนี่นะคะ นี่นะคะ เป็นเบอร์นี้นะคะ ก็อันนี้จะไปส่งเคอรี่ในรอบพรุ่งนี้นะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์อาราดนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่พื้นที่ฝนเริ่มตกชุกนะคะ นะคะ พันธุ์อาราดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็น้องมาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะหนีกลับบ้านแล้ว เพราะว่ากลัวมีคนมาค่ะ <laughs> ไม่ได้หนีหรือว่าขโมยอะไรเขาแล้วพี่ เพราะว่าหนูยังไม่ค่อย ยังเป็นห่วงค่ะ ขอเวลาสักสองสามวันให้ให้ขีดมันเสถียรก่อนเนาะแต่อะไรนี้ก็เบอร์นี้นะจ๊ะ ถ้าใครต้องการใช้พันธุ์หอมแบ่งลับแลแท้นะคะ ศูนย์หกสี่ สามสอง สามห้า สามหกสาม ค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เคยสั่งแล้ว แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ของยังไม่ถึง ทักหาน้องที่นะคะ เดี๋ยวน้องจะส่งให้ค่ะพี่ สวัสดีครับ ตามนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มีมาสองตันจ้า ตัวนี้นะ